เดี๋ยวเราจะไปดู หาปลาช่อนกันนะครับ วันนี้เพราะน้ำน้ำก็โอเคอยู่น้ำดีน้ำดีนะแถวบ้านหลังบ้านนี่แหละไม่ได้ไม่ได้ตกนานละ นะฮะบ่อยละก็คือ จะมาลองหาดูนะครับว่า จะโดนบ้างไหมนะปลาช่อนนะ เสียเวลาละไปเลยดีกว่าช้าใจร้อนกำลังเช้าอยู่นะโอเค ลุย กัดแล้ว ใช่ไหมอ่ะ โอ้โห โดนแล้วครับ โดนแล้วครับแต่เช้าเลยขอเหลี่ยมเลยนะ เฮ้ยโอ้โหโดนแล้วเฮ้ยหลุด ปลาหลุดนะครับปลาหลุดนะครับปลาหลุด โอ้ยเฮ้ย นี่นี่ โดนแล้วนะตัวนี้ครับโอ้ยดิ้น โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเย่เย่เย่นะฮะ โอเคเช้าเลย โดนแล้ว โอ้ทิ้งคันเลย นะฮะ เช้านะฮะ เห็นฟองขึ้นเนาะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะ โอ้โหเข้าไปม้วนอยู่ในถุงนะ นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนูนี่ไอ้หนู โอ้ย ครับผมเช้านี้ครับก็ได้น้องแล้วนะฮะไปไหนลูก ได้จาก riproyflasher นะครับ flasher นะฮะ ก็ นี่เลยเบ็ดง้างเลยนะฮะ <laughs> เบ็ดลาแล้วนะฮะครับผม นะฮะก็ตัวแรกนะครับมาแล้วนะฮะ <laughs> นะฮะตัวแรกน้องช่อนนะฮะเละๆไปหน่อยนะครับเนื่องจากพื้นมันเป็นไอ้นี่นะอะไรนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับพื้นมันเป็นฟางนะครับเนาะเขาทำนากันแถวนี้ นี่ riproyflasher <laughs> เต็มหน้าเลยไปโอเคได้ละตัวแรกเช้านี้เดี๋ยวมาดูต่อว่าจะโดนอีกไหมนะฮะ โอเคเราได้ปลาแล้วนะครับเราจะเอาปลามาให้กับน้าที่เราเคยให้เนาะคือเขาให้เราให้แล้วเขาเอาอ่ะเออนะครับ ให้แล้วเราไม่เอาเราก็ไม่อยากจะให้นะปลามันก็ตัวไม่โตนะครับนะ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า จะได้ไหม เขาจะเอาไหมนะฮะก็ลองดูนะครับ กินแต่น้ำทั้งวันเลย <laughs> ใช่ เอาน้ำเปล่ามาเอ้ยโอ้กินน้ำเป๊ปซี่เลยเป๊ปซี่
ไม่ไม่เย็นอ่ะเพิ่งแช่มีแล้วโค้กอ่ะได้อยู่
โคกโคกได้ครับโคกได้ เอาปลาไหมครับ เอาน้ำโค้กนะ เอาปลาไหมฮะ
ไปไหน
ปลาช่อน
ไปไหน
ผมไม่เอา
ฮะ
ผมไม่เอา
เอ้าส่งมาแล้วไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ให้กันไป เอ้า มาเลย
เอา เอาไม่เอาเอาจ่ายตังค์
อ๋อ
ค่าโค้ก อ่าครับ ตัวไม่โตหรอกครับครึ่งโลได้มั้ง โอ้ย
อ๋อ
ครับ
ตัว ตัวผู้
โอ้โหเกจิ <laughs> ตัวผู้เลยเหรอ
อ่าแล้วตัวผู้มันจะยาวไง
อ๋อเหรอครับตัวเมียมันจะ
ตัวเมียมันสั้น
อ๋อนี่ตัวผู้
ๆเนี่ย
อ่า
ปลาจริงๆ ตัวเมียมันจะใหญ่กว่าตัวผู้
อืมแสดงว่าที่ผมเคยได้น่าจะเป็นตัวเมียนะ
อืม
ผมได้ไซส์โลเป็นดันโลเลยอ่ะ
จะจะมีจะมีลูกคอกเลย
เห็นมันป่องๆท้องมันก็เลยปล่อยไปนานละเคยเคยปล่อยเหมือนก็มันจะมีลูกอ่ะก็เลยปล่อยไป <laughs> มันได้ข้อก่อน
ปลาช่อนนี่มัน ตัวผู้ตัวเมียรู้ไง
ครับ
ตัวผู้มันจะยาว
อืม
ตัวเมียสั้น
อ๋อที่มันยาวๆเร็วๆนี่ตัวผู้ใช่ไหมตัวเมียมันจะอ้วนๆหน่อยเนาะ โอเคเพราะว่าผมผมตกได้ผมก็ไม่ไม่ค่อยเอาหรอกส่วนใหญ่ก็ให้ ครับผม วันนี้ก็คงจะเท่านี้เนาะ ไม่ไหวร้อนตัวเดียว <laughs> ยังได้ตัวนะยังได้ตัวโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองวันหน้าลองใหม่นะครับ ก็ยังได้ตัวอยู่ตัวหนึ่งเกือบหลุดนะตะเบ็ดง้างเลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับสั้นๆนะครับแต่ได้ใจความนะฮะช่วยเป็นกำลังใจให้น้าต๊ะศิลาฟิชชิ่งด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับไว้ดูคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ